วาตภัย ที่รักทุกท่านครับ ผมนายณัฐภัทร สุวรรณประทีปผู้ว่าได้นำสิ่งของ มาให้กำลังใจ กับพี่น้อง สูญเสียกำลังใจลงไป จากภัย ช่วยเหลือให้กำลังใจ กับครอบครัว
111 ครอบครัว ณ องค์การบริหารส่วนตำบลไผ่
ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดสุพรรณบุรี เชิญ
มอบได้เลยครับมอบได้เลยครับ
มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมนะ แคบหน่อย นี่คืออะไร
ผู้ประสบภัยครับ
1 2 3ค่ะ
1 2 3ครับ 1 2 3